หลุดไปถึงแทนคุณ แทนคุณ แทนคุณพาขึ้นมา แทงตะวันไปแล้ว ตะวันถึงไหม โอ้ ไม่ถึงครับ ถึงที่ทางด้านโชคดี โชคดีให้โชคชัย โชคชัยอีก ที่ไอซี ไอซีพาขึ้นมา แทงให้ธันวา ธันวาพาขึ้นไปแล้วครับ จิ้มจะให้ตะวัน ตะวันถึงก่อนไหม ตะวัน โอ้ โดนบังครับ เมสซี่ จิ้มให้ต้นกล้า ต้นกล้ายิง โดนทุ่ม ตะวัน โอ้ย โอ้ เขาชาร์จลูกนี้โดนเบียดนิดนึงครับ นี่เก็บได้อยู่ครับ ที่ไอซี ไอซีเข้ากลางให้เมสซี่ เมสซี่แทงสวยครับลูกนี้ ต้นกล้าหลุดไปแล้ว ยิงเรียบร้อยครับ โอ้ โอ้ แทงสวยครับ เป็นทางด้านเมสซี่ จ่ายตัด ที่ไอซี ไอซีเข้ากลางให้เมสซี่ เมสซี่แทงสวยครับลูกนี้ ต้นกล้าหลุดไปแล้ว ยิงเรียบร้อยครับ โอ้ โอ้ ลูกนี้โอ๊ต เอ้า ยิง จงจะ โอ้ ตะวัน ฟีฟ่า ฟีฟ่าดึงจังหวะอยู่ เข้ากลาง ไปที่เมสซี่ครับ โลเมสซี่โดนเบียด หมายเลข5โอ๊ต วางยาเอาหลุดไปแล้วครับ ต้นกล้า กล้าเล็กกระชาก เข้าเขตโทษหนีไปโอ้ยลูกนี้ เอาละครับ ทหารอากาศเพชรนะครับ 4-5 คนครับเพชร เอา สีจิ้มให้ฟีฟ่าหลุดเข้า เพชรแท้เอ้ยภูเพชรครับ ภูเพชร โอ้ภูเพชร ใจสู้ครับภูเพชร โอ้จ๋าไปหน่อยครับเมสซี่ มาที่เมสซี่เมสซี่แทงจะให้ตะวันหลุดไปแล้วตะวัน เรียบร้อยครับโอ้ฉีดยาเข้าไปครับตะวัน จิ้มด้วยปลายหัวเกือกครับ มาที่เมสซี่เมสซี่แทงจะให้ตะวันหลุดไปแล้วตะวัน เรียบร้อยครับโอ้ฉีดยาเข้าไปครับตะวัน จิ้มด้วยปลายหัวเกือกครับ ทางด้านเมสซี่ครับ จ่ายตัดหลังลูกนี้ให้ตะวันประตูที่5ให้ทหารอากาศครับ ตอนนี้ เข้าสู่นาทีที่30แล้วครับ เมสซี่ให้ เจ มีทางด้าน ฟีฟ่า เข้าเคาะโอ้โดนจิ้มไปก่อนครับ หมดเวลาการแข่งขันครับ ว่าทหารอากาศก็ เอาชนะ อัสสัมชัญ ไป 5-0 ครับ ก็ขอปิดไลฟ์ไปเจอ กันอีกนัดหนึ่งครับ เป็นการ พบกับเจ้าบ้าน ไทยสปิริตครับที่ชนะมาด้วยกันทั้งคู่ครับ